เห็นสาวโยเกิร์ตสวยสับๆ เห็นเดินฉับๆบนรันเวย์แบบองค์แม่ซูเปอร์โมเดลลงขนาดเนี้ยกองเชียร์ก็ยิ่งลุ้นสุดตัวสิคะ อยากจะเห็นโยเกิร์ตเธอ in love ได้อีกครั้งแล้วเอ้าบอกหน่อยสิจ้าว่าตอนเนี้ยมีแววจะมีแฟนได้หรือยังอะทอ
พรุ่งนี้
อันนี้พูดหรือเรื่องจริง
พูดเล่นพูดเล่นพรุ่งนี้กี่โมง
หลายคนลุ้นให้พี่โยแบบว่า
move on ไปได้แล้ว
ที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยกันลุ้นอย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิด ถ้ามันจะมาก็มาไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด ไม่รู้ว่าเรียกจีบหรือไม่จีบ
แต่ก็มีเข้ามาแล้วสิ
พูดเล่นพูดเล่น ขอให้มันลงตัวอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ enjoy ความโสดของเราได้เต็มที่
หนุ่มหล่อนิว ฐิติภูมิเห็นมาดคือแบบเนี้ยแต่มีหนึ่งไลฟ์สไตล์ที่หนุ่มนิวเขาทำเป็นประจำ โดยเฉพาะในเวลาที่จิตใจไม่สงบมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาในชีวิต นั่นก็คือการนั่งสมาธินั่นเองละค่ะ
มุมนิวนิวรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมมันเหมือนกับว่าเหมือนเอาตัวเราไปอยู่ในจุดที่แบบสงบไปเลยถึงจะสงบได้แต่นิวรู้สึกว่านิวอยู่ที่ไหนก็แบบก็นั่งได้ก็อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยก็สบายใจมีความสุขดีมันก็มีคนทักว่าดูแบบเขาเรียกว่ามีสมาธิมากขึ้นแบบทำงานอะไรก็ดูแบบนิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มีสติมากขึ้นครับดีกับตัวเองแล้วก็แบบก็เวลาเจอใครหลายๆคนก็แบบก็แนะนำเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยยูทำบุญดูไหมไปนั่งสมาธิไหมมันแบบอย่างน้อยคือแบบมันก็ดีกับตัวเราเอง
ทำไมเราโชคดีจังวะ แบบแฟนเราสูงก็สูง หล่อก็หล่อ หน้าตาก็ดี ผิวก็ขาว ทำไมวาสนาเรามันขนาดนี้วะ
เป็นประโยคที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาแรงและก็ถูกนำเสียงไปทำเป็นคลิปไวรัลอวดแฟน แชร์เต็มโซเชียลเลยละค่ะ เมื่อสาวกระปุกพลอยนิราเล่นขิงวาสนาตัวเอง ถึงคุณแฟนหล่อเทพปั้นอย่างกระทิงขุนณรงค์อุ้ยเจยอมรับนะคะว่าหมดคำจะพูด ก็เพราะว่าสิ่งที่ชีขิงมันถูกต้องตรงตามนั้นจริงๆอ้อ
อันเนี้ยมันคือคำว่าวาสนากระปุกใช่ไหม จริงๆ บางทียังมองเขาแล้วก็แบบว่าเออเราโชคดีเนาะ แล้วเขาก็คงโชคดีเหมือนกันที่ได้เราเป็นแฟน ถูกต้อง คือแบบเนาะ พราวเราพราวอยู่แล้ว การที่มีเขาเป็นแฟนเราพราวอยู่แล้ว หลายๆ ครั้งที่เวลาเขาทำตัวแบบว่าตลกตลกหรือทำตัวแบบบางมุมที่แบบว่า หรอ เขาจะบอกว่าอันนี้คือไม่มีใครได้เห็นนะ เราได้เห็นคนเดียว